สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับกรดเบสรั่วไหลต้องปฏิบัติตนอย่างไรครับ 1นะครับ เมื่อกรดหกลงพื้นเราสามารถใช้น้ำเปล่าเพื่อไปลดความเป็นกรดได้ วิธีปฏิบัตินะครับ เราเทน้ำเปล่าใส่กรดเลยนะครับ เพื่อลดความเป็นกรดจากนั้นเช็ดออกให้แห้งครับ
2นะคะ ถ้าเราไม่มีน้ำเปล่า เราสามารถหาเบสที่หาได้จากชีวิตประจำวัน เพื่อมาลดความเป็นกรด เช่น สบู่
ผงซักฟอก
และน้ำยาล้างจานครับ
วิธีปฏิบัติเมื่อกรดหกลงพื้นเราสามารถใช้เบส เช่น สบู่ น้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า เทลงไปเพื่อลดความเป็นกรดได้ และสามารถเช็ดออกได้เลยค่ะ เมื่อเบสหกลงพื้นเราสามารถใช้น้ำเปล่าเพื่อลดความเป็นเบสได้ แต่หากไม่มีน้ำเปล่า เราสามารถใช้กรดในชีวิตประจำวันได้ เช่น มะกรูด และมะนาวค่ะ
วิธีปฏิบัติเมื่อเบสหกลงพื้นเราสามารถใช้น้ำเปล่า มะนาวหรือมะกรูดใส่ลงไปเพื่อลดความเป็นเบสได้ค่ะ เช่นเราจะใช้มะนาวนะคะ และเราสามารถเช็ดออกได้เลยค่ะ
เมื่อเกิดเหตุการณ์กรดเบสรั่วไหล อย่าลืมนำความรู้นี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ